เอาละครับก็7โหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไย นอกโล ไม่นะบาลอง โอเคครับผมก็7โหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเราออกมาถ่ายเล่นกันที่สวนสาธารณะที่หมู่บ้านของผมนั่นเอง ทำไมแค่นี้เนี่ยวะ เราติดยังวะ
โควิด
<laughs> ก็วันนี้นะครับเรานะครับก็จะทำ challenge แต่งเพลงแข่งกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอเชิญผู้ร่วมเข้าแข่งขันมาหน่อยแล้วกันนะครับ
เอาไปดิ
เอาเลย โอเคครับผมและนี่ก็คือผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด4คน
Yeah.
เงินรางวัลของเราในวันนี้นะครับก็มูลค่า
10,000 บาท
50 บาทนะครับผม เงินรางวัลเนี่ยเราจะไม่มีครับผมแต่ว่าถ้าท่อนของใครเฟี้ยวเราจะเอาไปทำเพลงจริงๆครับผม
อุ้ย
อ๋อ
เอาว่ะ
แต่ถ้าท่อนของใครห่วยแตกที่สุด ให้ไปร้องเพลงนี้หน้าสภา
บ้ากูไม่ไป
โอเค ถ้าใครที่แพ้นะครับผมเราจะมีบทลงโทษตามมานะครับแต่เรายังไม่บอกว่ามันคืออะไรแล้วกันนะครับเพราะว่าเรายังคิดไม่ออกครับหากใครชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมหากใครที่กดติดตามแล้วมันไม่แจ้งเตือน และหากใครที่กดติดตามแล้วมันไม่แจ้งเตือนนะครับหรือมันแจ้งเตือนช้าแจ้งเตือนไม่ตรงเวลาเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับกดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะกดกระดิ่งแล้วก็ดูกระดิ่งด้วยว่าเป็นทั้งหมดหรือยังนะครับผมถ้าเป็นทั้งหมดแล้วก็ขอบคุณนะครับใครที่เข้าใหม่ก็กดติดตามให้ด้วยวันนี้ไปรับชมคลิปได้เลย intro มา
Bro, big bro.
โอเคครับผมแต่ก่อนอื่นที่เราเนี่ยจะไปเริ่มแยกย้ายกันไปแต่งเพลงกันนะครับผมครอบครัวหัวฟ้าของเราเนี่ยก็ต้องเลือกแนวเพลงกันก่อนดรีมเมอร์อยากเล่นแนวไหน
แนวรักๆหน่อยไหม
รักๆ เหรอ
In love in love
อ๋อ
ก็ตอนนี้ชอบคนบางคนอยู่
น้องลองก็อ่ะเราอยากได้เพลงแนวไหน
เพลงเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
กำลังอกหักอาจจะเลิกกับแฟนเร็วๆนี้
เอออาจจะเลิกกับแฟน
อ่ะของมึงอ่ะเอาเพลงเอาแนวไหน
พวกนี้มัน love love เศร้าๆของกูล็อกแล้วกันเพลงสเปกอะไรเงี้ย
ลองวากโชว์สักหนึ่ง step ดิเพื่อน งั้นเอาเป็นของผมเป็นแนวง้อแฟน
ไม่อยากไม่มีแต่คนมีความรักไว้อะ
เอา
มีกูไอ้อยู่คนเดียว
ก็แต่งแนวนี้เลยกูอยากจะฆ่ามึงไอ้ที่มึงเลย เดี๋ยวเราจะโอน้อยออกกันว่าวันนี้เราจะได้แต่งเพลงแนวไหนโอเคมาโอน้อย
น้อยออก
ออก เฮ้ย
เสมอเสมอ
แล้วเล็บมึงเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ให้โฟกัส
เฮ้ยทำสีผมเลยนะ
เออว่ะ
เออ
โอ้น้อยออก
อ่า
อดแล้วแนวล็อกมึงอะอดแล้วกูจะฆ่ามึงไงกูจะฆ่ามึงโอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะแต่งเพลงแนวไปง้อแฟนง้อแฟนที่งอนหรือง้อแฟนเก่าก็ได้เราจะมีเวลาให้กันคนละ1 ชั่วโมงเต็มๆเลย
แต่งเพลงหนึ่งหรือฮุก
เอาสักท่อนหนึ่งอะท่อนฮุกก็ได้ท่อนแรปก็ได้หรืออะไรก็ได้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปแต่งเพลงเลยนะครับผม ถึงไหนแล้วนะรัก
โหยังไม่ค่อยได้เลยครับพี่
15 นาทีแล้วดีมนะเอาตรงๆเลยว่าพี่ก็ไม่ได้เหมือนกันพี่ก็เลยถือกล้องมาถ่ายมึงนี่
เออแล้วพี่ยังไม่ได้เหมือนกันเหรอ
แต่พี่ได้นิดเดียวเอง
อ๋อโอเคพี่สู้ๆครับพี่
โอเค อันนั้นเขาก็แต่งเพลงเขาเต้นระบำลีลาแล้ว เกริ่นได้ไหมว่ามันจะเป็นเชิงแบบเชิงไหน
ประมาณว่าแบบเราพยายามจะไปเข้าหาเขาอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะสายไปแล้วอะไรเงี้ย
อันนี้แต่งจากชีวิตจริงหรือเปล่าครับ
ก็
เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบ
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวพี่จะมาถ่ายอีกทีนึงอีกสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันที่พี่จะมาถ่ายไหม
โอเคครับ
โอเคโอเค เอ็มมึงจะไปไหนเนี่ย
ต้องเข้าอารมณ์เฮ้ยอารมณ์อีกมันเศร้านี่หว่า
เศร้าเศร้าโอเคเศร้า อิมไปถึงไหนแล้ว15 นาทีผ่านไปได้เนื้อยัง
ยังพี่
เกริ่นไว้ยังว่าจะเชิงไหน
เชิงประมาณว่าร้องไห้เลิกกับแฟนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้เรื่องจริงปะเรื่องจริง
เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงเหรอ
พูดสิเดี๋ยวเขาก็รู้กันพี่
ถามจริงดีเมอร์น่ารักไหม
น่ารักน้องดี
แล้วแค่ดีเมอร์กับจารทีมใครหล่อกัน
ดีเมอร์สิ
ก็แต่งเพลงแบบว่าแอบจีบน้องอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนั้นค่อยข้ามขั้นพี่เอาตอนนี้เอาเลิกกับทีมก่อน
อ๋อ
เอาเลิกกับทีมก่อนล้อเล่นนะทุกคน
เดี๋ยวพี่จะมาอีกทีหนึ่งครึ่งชั่วโมงอิ่มต้องมีเนื้อให้พี่ฟังสักหนึ่งท่อนนะ
ได้จะพยายาม
โอเค ไปถึงไหนแล้วเพื่อน
ก็ท่อนแรกก็เหนื่อยนะ
กูจะฆ่ามึงไอ้น้อง
เอาท่อนนี้ก่อน
ไปถึงไหนละ
มึงดูมันเนี่ยเสียปากตาออกมาเลย
ได้ไปยัง 15 location เฮ้ยอย่าปาดน้ำตา อะไรวะ
มึงดูดิ
ไอ้สัส
กูไม่ไหวเลย
นี่แต่งเพลงเลยเอาความโกรธแค้นดีละเพื่อน
กูไม่ไหวละแซด
แล้วจะมาอีก15 นาทีนั้นเราขอสักท่อนนึงเลยนะเพื่อนนะเอาแบบเดือดๆเลยนะ
ได้ได้ ได้ได้
เป็นไงบ้างคะคนนี้แต่งถึงไหนแล้ว
เดินไปเล่นกับคนอื่นเขาแต่ตัวคิดเนื้อตัวเองได้ท่อนเดียวคือมันแนวแอบง้อแฟนเก่าอันนี้คือเขานึกถึงตอนที่เขาแบบทะเลาะกับแกแล้วเลิกกับแกตอนนั้นจำได้ไหมในซีรีส์ติดเกาะกับแฟนเก่าเขาเอา feel นั้นมาแต่งให้เมียครับตอนนั้นอ่ะเขาไปง้อแกแค่ไหนอ่ะตอนที่แกจับได้ว่าเขามีคนอื่นไงเขาไปขอแกคืนดีมันสายไปแล้วแล้วแกก็ไม่ให้เขาคืนดีสักทีเขาไปง้อแกตั้งหลายรอบจนเขาถอดใจแล้วมาเจอแกทีในเกมอะไรเงี้ยแล้วก็ดีกันอะไรเงี้ย ดู
พี่ทีมอยู่คนเดียว
เก็บกั้นความแค้นเอามันลงที่เพลงไงไม่สนใจแล้วไงเอาเป็นล็อกแม่งเลย คลิปนี้อาจจะแบบไม่ได้ต่อเนื่องมากนะครับมันต้องใช้ความคิดจริงๆถ้าแบบถือทายมากๆมันก็คงไม่ไหวนะครับโอเคเจอกันครับผม
จีบเธอที่จะดูไม่บีบเธอ I don't know what to do.
เป็นไงบ้างทีม
ได้แน่ละ
เอาไปเลยมาเนี่ยถกแขนเสื้อรอละ <laughs> ขอแบบเกริ่นๆสักนิดนึงได้ไหม
เออ
ฝากเมียของผม ที
ไปพอ ของดีมาของดีมาบรรทัดแรกแหละ
ฉันพยายามจะเข้าหาแค่นี้พอแค่นี้พอ
เฮ้ย เชี่ยอยู่ได้ยัง
ได้แล้ว
นิดนึงสักนิดนึงให้มันรู้ว่าเป็นยังไงกันเอาลอง
เขินอ่ะ เธอรู้ไหม ว่าฉันนั้นรอ
เฮ้ย
รอใคร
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 รอใครวะดิมแต่จากชีวิตจริงหรือเปล่า โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็ตัดไปตอนที่ทุกคนแต่งเพลงเสร็จกันเลยเหลือเวลา
เดี๋ยว
20 นาที
เอาของมึงไม่ร้องอ่ะ
ถึงว่าเธอจะปฏิเสธเป็นพันครั้ง อะไรอ่ะ
แค่นี้
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะรอกันไปตอนที่เราแต่งกันเสร็จหมดแล้วกันนะครับผมเฮ้ยตื่นเต้นทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะ โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็ได้เนื้อพร้อมกันหมดแล้วนะครับดรีมเมอร์เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
อุ้มบีมเสร็จยัง
เรียบร้อยค่ะ
จารทีม
เสร็จแล้ว
พี่กี้ล่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ฮะเดี๋ยวไม่ได้แต่ง เราจะให้พี่กี้นะครับมาเป็นกรรมการนะครับท่อนของใครเพราะที่สุดผมต้องบอกกับพี่กี้ไว้ก่อนเลยนะว่าห้ามเข้าข้างเขานะโอเคไหม
ได้ครับ
โอเคโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับไปร้องให้ทุกคนฟังที่ มึงไปเล่นให้คนตาบอดฟัง
โอ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้โอ้น้องพี่โอโอโอ โอเคครับผมเดี๋ยวเรากลับไปร้องกันที่บ้านแล้วกัน โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยก็ได้เนื้อกันครบทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมาโอน้อยออกกันก่อนใครจะได้เป็นคนร้องคนแรกและบททำโทษของเราในวันนี้ก็คือ กินโค้กผสมมะนาว1ช็อต
มันจะรสชาติ
รสชาติเป็นไงเนี่ย
เรามาโอน้อยออกกันเลยดีกว่าเพราะทุกคนได้เนื้อมาแล้วเสร็จแล้วก็จะเอามายำแล้วพอมายำเสร็จก็จะมาดูดพอดูดเสร็จก็ดูดจับพอใจมึงหรือยังล่ะ มาโอน้อยออกรอบนี้ไม่มีใครได้รอบต่อไปมาโอน้อยออก โอน้อยออก
เอ้ย
อ่ะมาเหลือสาวคนโอ้ยไม่เอาดีกว่าพอดีร้องเสร็จค่อยมาไอ้นี่กันต่อ
อ๋อคือต้องร้องก่อนด้วย
ดีมเข้ามายืนในบาร์ดิ
เอาละครับผมสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะให้พี่กี้นะครับผมเป็นกรรมการฟังนะครับดีมจะตั้งชื่อท่อนนี้ว่าอะไร
ฝากคนที่รักให้เขาดูแล
ชื่อเพลงก็กินขาดแล้วนะ เป็นไรส้นตีนติดคอ โอเค3 2 1
ฝากคนที่รักให้เขาดูแลตอนฉันมีตังค์เธอกลับไม่แลในปีที่แล้วฉันเป็นคนผิดแต่ตอนนี้ฉันนั้นไม่มีสิทธิ์ประมาณนี้ประมาณนี้
เช ดเดี๋ยวให้คุณวิกกี้รวมคะแนนนะครับเต็ม10จดไว้เลยนะ
เขาจดในสมองแล้ว
เฮ้ยจริงๆแกต้องจดนะเดี๋ยวเขาหาว่าโกงไง
ไม่โกง
ต่อไปเราก็ต้องโอนน้อยออกไงโอเคอ่ะโอนน้อยออก
ชิบหาย
เย้ ผมบอกเลยนะครับว่าทุกคนน่ะยังไม่มีใครฟังท่อนของใครมาก่อนเลยนะครับผม
ได้
เป็นผมเนี่ย มาพอแล้ว เธอรู้ไหม ว่าฉันนั้นรอเธอรู้ไหม ว่าฉันนั้นคอยเธอรู้ไหม ว่าฉันนั้นมองเธอตลอดเวลา
เย้ เฮ้ยกี้ให้เท่าไหร่เพลงนี้เอ๊ะเอาไว้บอกนะ
ไม่บอก
เหลือสองคนแล้วต้องให้มา
โอเคมาขอสาวเป้าให้คนตื่นเต้นหน่อยตับตาด้วย
ยิงฉุบ
เฮ้ยโอเค ชุบชุบชุบเฮ้ย เข้าใจเลยว่าคนที่มายืนตรงนี้ว่ารู้สึกไงเว้ย ของหมิมเมื่อกี้ตั้งชื่อท่อนว่าอะไรหรอ
ตั้งชื่อว่าเธอรู้ไหมแค่นั้นนะคะ
เธอรู้ไหมว่าเขากำลังจะไปแล้วน่ะ
ของผมเหรอชื่อเพลงว่ายังคอย สั่นๆนะเนี่ย ถ้าไม่พอขออภัยด้วยนะครับโอเค ถึงว่าเธอจะปฏิเสธเป็นพันครั้งถึงเรื่องราวของเรามันเป็นในเพียงฝันและแม้ว่าเธอจะปฏิเสธอีกหมื่นครั้งแต่ฉันสัญญาจะยังคอยและยังหวังเอ่ย
เฮ้ โอ้
ต่อไปเราก็คงจะไม่ค่อยทำอะไรแล้วเพราะว่าต่อไปก็คือจานทีมนั่นเอง
อันนี้
เจ็บคอ
โควิดเหรอ
เมื่อกี้ ดูของผมแล้วกันเพลงนี้ชื่อเพลงฝากถึงเมีย
เอ้ยฝากถึงเมีย
ก็ถ้าเกิดใครติดใจเพลงของผมนะครับหาโหลดจากไหนไม่ได้นะทุกคน 3 2 1ฝากเมียของผม ที ถ้ามันทำไม่ดีผมฝากสัก
คุณสติดีวะ
เอา
คุณสติเหรอ
เดี๋ยวได้
ฝากเมียของผม ที ถ้ามันทำไม่ดีผมฝากสักป้า ดูแลเธอให้ดีเหมือนผมคนนี้ ที เมียผมมันชอบตี เอามึงร้อยกูดิเนี่ยแบบนี้อะไร
ฝากเมียของผมทีถ้ามันทำไม่ดีผมฝากสักป้าบนึง รู้แล้ว ฝากถึงเมียด้วยนะครับผมฝากเมียของผม ที ถ้ามันทำไม่ดีผมฝากสักป้าบหนึ่ง ดูแลเธอให้ดีเหมือนผมคนนี้ที เมียผมมันชอบตีพี่หลบให้ดี ใช่ปะ เฮ้ยเราเป็นออสการ์
ออสการ์
เฮ้ยผมจะได้นะไม่ คือกูร้องคือเขาวัดจากเสียงมึง
ร้องพอสุดแล้วนะ
เฮ้ยแต่มันใช่ว่ะผมชอบว่ะโอเคและต่อจากนี้ครับถึงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับอาจจะเป็นน้องๆทางบ้านก็ได้นะครับที่ตัดสินกันบวก1ดีเมอร์บวก2อุมอิบนะครับบวก3พี่เนมนะครับบวก4จานทีมนะครับผมทุกคนจะเลือกใครก็อย่าลืมโหวตกันมาได้ใต้คลิปนะครับแต่ตอนนี้เว้ยทุกคนผมจะให้คนกลางที่นั่งฟังกันมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมาเป็นคนตัดสินนะครับผมนั่นคือพี่กี้นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปฟังตัดสินกันเลย เราจะมาเริ่มจากคนที่ร้องดีอันดับที่3แกให้ใคร
ลำดับที่3คืออุ๋มอิ่ม Channel ค่ะ ไม่ได้กิน
เอ้ย ใครที่จะได้เป็นอันดับที่2รองที่1
เขาชอบเสียงนะ ของแก อันดับที่2นะ
เขาเหรอ
แกไง
เฮ้ยกูที่2อย่างน้อยกูที่1กูก็โอเคและอันดับต่อไปที่ได้ที่1จะเป็นใครระหว่างจานทีมหรือดีเมอร์ที่ได้เป็นที่1จะให้พิกกี้ตัดสินภายใน10วินี้10 9 8
โอ้ยทำไมหัวใจเต้นตึกตึกตึก
7 3
ทีม
2 1คนนั้นก็คือ น้องรักของพี่
เย้
จานทีมโดนแต่กัดแต่แกล้ง โอเคขอเหตุผลหน่อยว่าทำไมอุ๋มอิ๋มถึงได้เป็นอันดับที่3
ตัดจากเสียงเพราะเสียงเขาชอบเสียงดิมเมอร์
ไม่ของเราต้องใส่ auto-tune ด้วยถึงจะเพราะ
ดรีมเมอร์เป็นคนที่เสียงดีที่สุดเนื้ออาจจะไม่ได้ดีที่สุด
เนื้อก็อาจจะเป็นพี่เนมถ้า
ก็เดี๋ยวผมสรุปให้ง่ายเลยผมอุ๋มอิ๋มเนี่ยที่ได้ที่1เพราะว่าอุ๋มอิ๋มเนี่ยเสียงดีแล้วก็เนื้อกลางๆรองจากดีเมอร์ลงมา และที่ผมเนี่ยได้ที่2อาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อดีที่สุดก็เลยได้ที่2แต่ดีเมอร์ที่ได้ที่1ก็คือเนื้อก็ดีเสียงก็ดีก็เลยได้ที่1ไป ส่วนจารทีมหนึ่งเสียงมึงอาจจะไม่ได้ร้องไม่ได้แถมจะต้องให้กูร้องช่วยก็สมเหตุสมผลนะ ก็อยู่ที่คนดูตัดสินถ้าสมมติว่าจารทีมร้องได้ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะไม่โดนนะผมว่าอาจจะเป็นผมก็ได้ที่โดนนะ
อาจจะเป็นผมก็ได้
ก็เป็นเอกฉันท์แล้วนะครับผมว่าวันนี้จารทีมเป็นคนโดนทำโทษ วันนี้ต้องการอะไรหรือเปล่าครับ
วันนี้เศร้าขอช็อตหนึ่งครับ
ได้ ได้นะเดี๋ยวเราจะจัดให้นายเต็มเต็มช็อตเลยนะ
มึงก็ใส่เกินไปว่าใครจะกินให้มึงนะ
แม่กูเช็คให้เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีชนแก้วเหรอ
ได้มา เอสแม่อร่อยนะครับแต่ถ้าเข้าเมื่อไหร่อร่อยเมื่อนั้นครับ แด่นาย
หมดแก้วนะหมดแก้วนะ
เอากูกินก่อนด้วย เฮ้ยทีม
เม็ดลอยดูมันบีบให้ผมดิทุกคน
มะนาวผสมโค้กไง
เม็ดลอยนะ
อร่อยสุดแล้ว
ตัวอะไร
อาจารย์ทีมกินนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ผมคนหนึ่งไลค์ด้วยนะ
ถ้ากูกินนะต้องกดติดตามด้วย
กดติดตามกูช่องกู
นะ
อ๋อมา
ผมเป็นคนพูดจริงทำจริงครับน้ำตาไหลละ
เฮ้ยเฮ้ยหมดว่ะ เอ๊
เอ้
เตงคืนนี้เตงต้องดูแลเขาแล้วแหละ
ดูแลทำไม
เมาแล้วเมาแล้วดูช็อต
เมาไปมองมะนาว
เอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปครอบครัวหัวฟ้าแบบนี้อีกนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมอย่าลืมไปดูที่กระดิ่งด้วยว่าเป็นทั้งหมดหรือยังวันนี้พวกผมทั้ง4คนและครอบครัวของเราเนี่ยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมโหวตกันนะว่าใครเพราะสุดบ๊ายบายครับ
มีเพลงด้วยนะเดือนนี้
เดี๋ยวเดือนนี้นะครับผมจะมีเพลงจริงๆกับดรีมเมอร์นะครับเพลงท่อนนี้ของดีมต้องมีละ
โอเคครับผม
ถ้าอยากผมไปฟีดบอกหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะเอาท่อนหนึ่งที่เราร้องกันในวันนี้ ไปใส่ในเพลงให้หมดเลย
มาใส่ในเพลง
กูวะ ต้นกูเอง
ฮะ
ต้นกู
เขาปาเวเดี๋ยวก็บอกมึงไปเวไหนก็ไม่รู้ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนรอฟังเพลงใหม่เร็วๆนี้จัดไปบ๊ายบาย
วันที่ไม่มีใคร พอมาเจอกับเธอ เพิ่งจะมาเข้าใจ คงเป็นเธอที่ใจมันยังรอคอยและมันคงเป็นเกมที่เราไม่อาจ